ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับในช่องPAARMXก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่า map ทะเลทรายตอนนี้เนี่ยเป็น map ของ T7 ไปแล้วนะครับผมกด 10 ตาเนี่ยเจอ 10 ตาแน่นอนเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเซตหนูนะครับผมเซตเล็กเซต5เซต4อะไรอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าครับว่าถ้าไม่ใส่ T7 เนี่ยเราจะพอสู้ T7 ได้หรือเปล่าและปืนที่ผมเล่นเนี่ยก็แน่นอนครับเป็นปืน MPX ปืนที่โหดที่สุดใน map ทะเลทรายนะครับผมของแต่งเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับแต่งเป็นลำกล้องยาวนะครับผมใช้ scope red dot mag 50แล้วก็ของแต่งอื่นก็ประมาณนี้เลยนะครับราคาอยู่ที่ 130,000นะกระสุนที่ใช้เนี่ยเป็นกระสุนรูดขานะครับแล้วก่อนจะรับชมคลิปเนี่ยก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าฮันแน่กำลังมองหาร้านเติมเกมมันอยู่หรือเปล่าผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับขั้นเทพเว็บเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็นเกม ArenaBreakout หรือเกมอื่นๆเนี่ยก็มีให้เลือกอีกมากมายใช้เพียงแค่เลข UID พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับใครที่สนใจเนี่ยลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ โอ้ย การันตีแซมว่ะทุกคนรอบนี้ผมสุ่มทีมมานะครับ แต่เพื่อนยังไม่เกิดเลยผมยังไม่เคยได้แซมเลยนะเข้าโรงพยาบาลก่อนเลยดีกว่าครับแต่ meta นี้มันต้องยกให้ MPX จริงๆนะเพราะว่า map ทะเลทรายมัน มองเห็นใกล้อ่ะทัศนวิสัยมันใกล้อ่ะโอเค save เดียวรู้เรื่องเลยไหม แซมโอ้โห แต่โหมดทะเลทรายมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเก็บอันนี้ครบ 3 อันปะมันจะมีของแดงสุ่ม drop ครับ แต่ส่วนใหญ่คนเขาได้ยูโทเปียกันเยอะนะ จากไอ้อันเนี้ย เฮ้ย คนนะนี่ ผมว่าน่าเป็น T7 ว่ะ วิ่งไปหาเพื่อนเราแล้ว วิ่งไปหาเพื่อนเราแล้ว ดีว่ะเอาเพื่อนร่วมทีมมามันก็ดีอยู่นะเอามาช่วยล่อเป้า บวกกันว่ะ ผมมีแผนอยู่ เราจะวิ่งไปดัก ไอ้รถชุบปะ วิ่งดักรถชุบหน้าฮะหน้าเรดาร์หรือว่าไปดักหลังปั๊มดีวะ เพราะว่าเขาต้องชุบกันแน่นอนเว้ยถ้าเขาบวกกันอะที่ใหญ่บวกกันอะ เดินเลยครับ ผมมั่นใจว่าตรงนี้ไม่มีคนละ เข้าข้างในนะ เว็บ แล้วผมเข้าข้างในฟังเสียง แม่งซัดกันยับ เดี๋ยวเราไม่ใส่ T7 เรามองไม่ค่อยเห็นด้วยดิ ตาต้องดีจริงอะ ล้ม ตายไม่รู้ว่า T7 หรือเปล่านะครับเข้าในก่อน วุ้ย ไปแล้ว เพื่อนเราน่าจะซุ่มรอเก็บของเหลือตรงเนี้ย ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย สวย เรามี2ใบแล้วคนดู หาอีกใบหนึ่ง เขาน่าจะชุบกันโอ้ย เฉย วิ่งเร็ว วิ่ง เอ้ยกูจะตายแล้วเพื่อนช่วยกูด้วย เพื่อนช่วยด้วยกูจะตายแล้ว โอ้โหเพื่อนแม่งเอ้ยโอ้ แตก เว้ยเอ้ย กูจะรั่วมีเพื่อนเหมือนไม่มี เอ๊บ โอ้โกไลออนมารอบนี้เอ้า สุ่มทีมมาแต่ได้มาคนเดียวครับโอ้โหสุดยอดจริงๆ ตาที่แล้วก็ได้มาแค่คนเดียวเปิด safe ก่อนละกันครับชิวๆไม่ต้องรีบนะรอรุ่นใหญ่บวกกันแล้วเราค่อยไปตุ๋ยตูด อีกทีหนึ่ง มาครับ safe เปิดได้แล้วเฮ้ยเสียง MK โห เฮ้ยสิงโตปะเนี่ย ใช่วะ เออให้มันได้อย่างนี้ดีวะ อย่างน้อยก็มีประกันครับผม ถึงตายเราก็ กำไรแล้วนะ โอเค น่าจะเป็นสิงโตการันตีนะครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยเราได้ยินเสียง MK อยู่ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบให้เขาบวกกันไป ตรงนี้มี safe อีกวะ เปิด safe ไปก่อนก็ได้นะทุกคน ถ้าจะให้ผมเดานะเขาก็ต้องชุบ อันที่อยู่ใกล้เขาอยู่แล้วแหละ ใช่ปะ โอเคอันนี้น่าจะเกลือครับแต่ไม่เป็นไรได้อันนี้มา เดี๋ยวเราอ้อมหลังไป ถ้าเราไปข้างหน้าเนี่ยน่าจะ หงายผมว่านะ มันผมได้ยินเสียงคนวิ่งว่ะ โอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยเปิดก่อนได้ปูด โอ้โหไม่งั้นรวยแล้วโอ้โหกูตายอีกแล้วเครียดเลยครับผมนี่เครียดเลย โอ้โหทุกคนดูเลือดเขาดิ เลือดเหลือแบบ5เลือดเหลือ5ทั้งตัวเผลอๆยิงผมเสร็จวิ่งไปล้มด้วยแล้วน่ะโอ้โห เสียดายว่ะ เฮ้บ สุ่มทีมมาแต่ได้มาคนเดียวอีกแล้วไม่เป็นไรครับ เข้าไปเปิด safe ก่อนละกัน ขอเอาเวสสื่อเข้า safe ก่อนละกันครับ เฮ้ย ฝั่งนี้แม่งมันข้ามมาวะ เฮ้ย T7นะน่าคุณดู เสียงดีมาไม่เก็บเสียงอะ ปั๊บกุญแจ100,000เนี่ยมันได้อย่างนี้ดิแหว มาครับลุ้น safe T7 ชัวร์ 100% โอ้โห ซีดีหรอก็พิมพ์มา2ช่องแบบนี้ แมวเป้าวะคิดว่าเขาจะมาทางนี้ไหม แต่เสียงซัดกันอยู่สนามยิงปืนนะ วิ่งมาแล้วคุณทุกคน เสียงวิ่งมาแล้ว ชุบเพื่อนเหรอ ชุบเพื่อนหรือวิ่งไปข้างหน้าวะ ไหน นายตาย ไปเว้ยทุกคน เขาไม่ได้ยินเสียงเราหรอวะ ขอเข้าห้องในก่อนละกัน ขออย่างเดียวเลยนะอย่านายยุทธ อย่านายยุทธก็พอ อึ๊บ โอ้โหแย่แล้ว แย่แล้วทุกคน เพื่อนเขามาโถมผมแน่ เรามีกระสุน5อยู่แม็กนึง เราต้องใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์อ้อมไปทางหลังดีกว่านี่ โหน้ำหนักไม่เกินเลยวะทิ้งก่อนแล้วกัน โอเค ตัวเราต้องพิวไว้ก่อนครับ ดันเลยแล้วกันครับ ไม่ได้เสียว่าอะไรอยู่แล้ว นายยุทธแบบนี้แสดงว่าต้องมีเพื่อนเว้ย คนปกติถ้าไม่มีเพื่อนไม่เล่นนายยุทธหรอก อันนี้เรื่องจริง ไม่รู้ว่าผมดันอย่างเดียวอะเฮ้ยมีศพว่ะขวามือ เฮ้ย กำลังนอนเก็บของ ตาย ตายง่ายจัง ปืนเราแรงจังวะหรือว่าเข้ากับบานเขาเหรอผมต้องเดินเคลียร์ข้างหน้าอีกวะ เดินเคลียร์ไปเลยแล้วกันครับเอาให้มันเคลียร์ไปเลยฝั่งเนี้ย นี่บอท น่าจะมีแค่2ตัวหรือเปล่าที่ T7 ที่นี้ ขอเปิดกล่องนี้ก็หน่อยแล้วกัน เผื่อได้ยาดงยาแดงถาวร เอากล้องวงจรไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย อุ้ยเชยเอ้ยเกือบแตก แล้วกูสวนไงแล้วกูสวนไง เฮ้ยจะมาหลอยเราเหรอนาย AR2 เราวิ่งเคลียร์โซนนี้ก่อน เดี๋ยวมีคนหลอยตูดเราเหมือนไอ้หมอนี่ นี่ขนาดเราวิ่งเคลียร์แล้วเนี่ยมันยังจะมาได้อีกอะ โอเคโซนนี้มองไม่เห็นใครแล้วนะครับ อาจจะมีแค่ตัวเดียวปะเก็บของกันต่อ โอ้ยโดนสแกนวะ เสียงวิ่งมาเต็มเลยคนดู โอ้โหกูแตก โอ้ยแม่งตี้ไหนมาอีกก็ไม่รู้แย่แล้ว โอ้ย ตายอีกแล้วแต่ได้กุญแจมาดอกหนึ่งครับ100,000โอ้ย เสียดายแม่งเป็นไหนยุทธ สร้อยวะ
ถอยพ่อ
สร้อยคอทองคำ ใช่เลย
ให้มาตีกันมาตีกันมาตีกัน
ใช่เลยเอ้ยเอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ
ผมจะไปดักรถชุบหลังปั๊ม
เออใช่ใช่ใช่
ยังไงมันก็ต้องมีคนที่ตายอ่ะประเทศ
หรือผมไปดักรถชุบหน้าเรดาร์ดีวะคนละมุมเลย
อุ้ย
ไปเว้ยมาเด้อ
ไม่ตีกันเด็ดขาด
เฮ้ยเรดาร์ก็มี นายตายมาเถอะมาชุบกัน ไปหมดตี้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 อ้าวแม่งมาทางนี้แม่งมาทางนี้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหวานเจ
มันีมาทางนี
ยบเรียบร้อย้
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบไหนตีกันอยู่ตรงไหนจ๊ะ
6-1 เราเห็นนะนาย นายยุทธโอ้โหแย่แล้วบาเทอร์ มันน่าจะยิงกันไว้เยอะนะบาเทอร์วิ่งหาศพฟรีเลย
เราต้องหาศพที่มันตีกันนี่ไงเจอแล้วไหนเต็มเลย
ใช่เหรอ
แป๊บนึงหาก่อนมีอีกแน่
ก่อยาง110แล้ว110เลย
ประเทศเรา ต้องมาดูรอบๆนี้วะ
บนเรดาร์มีคนมาเถอะ
หยุดหยุด อุ้ยไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด
ก่อแม่งยังไม่ลดเลยอ่ะ
นี่ไงบัตเทอร์ไอ้เหี้ยตรงนี้อีกสองหัวบัตเทอร์มาเร็ว
เก็บไว้เก็บมาให้ผมเก็บไว้ผมเก็บไว้ข้างใน
ไอ้เหี้ยตรงนี้อีกหัวนึงโอ้ตายแล้ว
สวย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 ค่อยมาแบ่งกันค่อยมาแบ่งกัน
เอาของมาไว้ข้างใน
เสียงตีกล่อง ไป
เฮ้ยบัตเทอร์คลื่นใครอ่ะหน้าแก
มันมีบอทอยู่หน้าเรดาร์
เฮ้ย ต้องรีบดึงแล้วว่ะบัตเทอร์เร็ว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  ดึงของพวกนี้ก็อิ่มแล้วเนี่ยบัตเทอร์ เดี๋ยวผมช่วยดึงเดี๋ยวผมช่วยดึงแบ่งกัน โอ้ยเฮียรัดโอรัดโอแน่นอน
แสดงว่าไอ้ตี้เนี้ยยิงตี้นั้นหมด ร้อยตี้นี้กำลังจะมาชุบ
อืม มันยิงกันมันเหลือตัวเดียวนั่นน่ะ
<laughs>
ไอ้หนุ่มนั่นน่ะ
ว้า
นี่มาเตะ
วมาเถอะ ผมน่าจะเอาได้แค่ไหนอะ โอ้
สอง ผมว่า
ยุดหมดเลยปะเนี่ย
ยึดหมดเลยป่ะของแกเฮ้ยบอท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 เตะ
คัดของเสร็จแล้วค่อยสับประตูก็ได้มั้ง
ได้ได้ได้บอทเตะ
อยากไปโดนโหยหัวไว้
เก็บอะไรได้อีกบ้างเลยแก
แกเก็บอะไรได้อีกวะอันนี้ปืนมันหมดเลยเหรอ
ใช่เป็นมันตุ๊กตาเป็นผมอยู่ผมเอง
อ๋อMPX นะ เต็มพื้นเลยนะดีเอ็มนี่มาเก็บ MPX ก็บอกเดียว
ในเป้ผมมีหมวก6อีกแล้วไปเลย เป็นหมวก5คนละใบได้อยู่
3,700,000 ไปป่ะ
เอาของไปอีกเปล่า
ปืนเกียร์บอลด้วยรูดขา น่าจะตายวันไหน
ผมกดจุดออกไว้นะมาเดี๋ยว
เชือก
เนี่ย
มาหรอมั้ง ได้วะ ว้าว สวย
ออกเลยกันการันตี
สวย H4 จะทิ้งก็เสียดายว่าเอากลับยังไงวะเนี่ย H4 เลยนะเว้ย
อ้าวแกเอาโอที่ผมดิ แกจัดของได้ปะ โออยู่ไหนวะ โอโอโอฮะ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 โอ แต่มันเป็นโอผมนะ ไม่เห็นแต่
เนี่ยครับคนดู ของที่ผมได้มาในเกมนี้ T7 ที่ผมใส่อยู่นี้ก็ไม่ใช่ของผมเหรอ ได้ของแดงด้วย แต่ปืนอะเยอะจริง นี่อีก2หัว ในยุทธทั้งนั้นเลยนะ แล้วในอันนี้โอ้โห ใครจะอยู่ก็อยู่เถอะผมไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เย้รอดครับผมยิงไป3คิวแขนจัดอ่ะผมบอกเลย4 ล้านกว่า